สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ ChiangMai Love Home เราพามาดูบ้านชั้นเดียวนะครับสวยๆนะฮะทำเล location ดีๆนะครับใกล้เมืองมากๆเลยนะฮะตัวบ้านเนี่ยจะอยู่ในโซนอำเภอสารภีนะครับจะใกล้กับถนนซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับใกล้ไทยวัสดุนะฮะใกล้โรงเรียนนานาชาตินะครับยูตี้คองคอร์ดนะฮะตัวบ้านเนี่ยจะเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับขนาดที่ดินนะครับอยู่ที่ 62.25 ตารางวานะครับทำเลดีมากเลยนะฮะใกล้ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับใกล้โรงเรียนนานาชาติหลายแห่งนะแล้วก็เป็นบ้านหัวมุมด้วยนะครับตัวบ้านเนี่ยจะเป็นบ้านพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะครับให้เครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูนะฮะภายในบ้านกันนะครับตัวบ้านเนี่ยจะเป็นดีไซน์เนี่ยเขาจะเป็นอารมณ์ออกแนวแบบ มันกึ่งกึ่งมินิมอลจะเป็นสไตล์ออกแนวไหมดูหน้าบ้านเนี่ยจะอารมณ์คล้ายๆกับบ้านญี่ปุ่นเลยนะฮะออกเป็น Japanese style นิดหน่อยๆหนึ่งนะครับ เข้ามาในส่วนแรกนะครับก็จะเป็นส่วนของโรงจอดรถนะครับตัวบ้านเนี่ยจะมี2ส่วนนะก็คือฝั่งขวามือเนี่ยก็จะอารมณ์เหมือนกับเป็นพื้นสแตมป์คอนกรีตพิมพ์ลายนะครับในฝั่งโรงจอดรถนะตัวโรงจอดรถจริงๆเนี่ยก็จอดได้คันหนึ่งนะครับแต่ว่าเห็นไหมว่ามันกว้างมากสามารถเอารถยนต์เนี่ยจอดเบียดเข้ามาทางขวาเนี่ยคือจอดได้2คันนะครับแล้วก็ทางด้านในนะครับ เราทำหลังคาไว้ให้หมดแล้วแล้วก็ทำพื้นสแตมป์เนี่ยยาวหมดเลยนะครับสามารถใช้งานได้หมดเลยตรงบริเวณด้านในนะครับคุณอาจจะมีรถมอเตอร์ไซค์นะครับก็สามารถขับมาจอดด้านในได้หรือเป็นโซนเก็บของนะครับหรือเป็นโซนนั่งเล่นตรงข้างๆบ้านตรงนี้เป็นพื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติมนะครับของตัวบ้านได้เลยนะครับฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ไม่ติดใครนะเป็นฝั่งแปลงหัวมุมนะครับก็เลยทำให้ฝั่งนี้จะดูโล่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งซ้ายของตัวบ้านเนี่ยก็จะเป็นส่วนของพื้นที่สนามหญ้าที่อยู่ทางด้านหน้าบ้านนะครับแล้วก็ทางด้านข้างบ้านนะฮะตรงพื้นที่สนามหญ้าเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวนั่นเองนะครับคุณสามารถลงต้นไม้ได้พวกไทรเกาหลีหรือไม้พุ่มนะครับหรืออยากถ้าลงต้นไม้ขนาดใหญ่เพิ่มเติมนะครับก็ลงได้เช่นเดียวกันนะครับก็ทำให้บ้านเราเนี่ยมีความร่มรื่นมากขึ้นนั่นเองนะครับต้นไม้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลเลยนะฮะว่าเราชอบแบบไหนนะครับแต่ที่จริงเนี่ยเราก็มีไม้พุ่มหน้าบ้านเอาไว้ให้แล้วนะครับที่อยู่ในกระถางเนี่ยก็จะเป็นไทรใบสักนั่นเองนะครับทีนี้ฮะเดี๋ยวเราเข้ามาดูเรื่องของฟังก์ชันภายในบ้านกันครับ เข้ามาภายในบ้านนะครับส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นส่วนของห้อง living นะครับคือบ้านชั้นเดียวนะครับพื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านก็ประมาณสัก120 ตารางเมตรนะครับมีทั้งหมดนะครับ3ห้องนอนนะครับตัวบ้านฟังก์ชันเนี่ยที่จริงก็จะเป็น sizing ทั่วๆไปนั่นแหละก็จะไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากนะครับตัวห้อง living ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์เอาไว้ให้บางส่วนแล้วนะครับติดตั้งแอร์เอาไว้ให้แล้วก็สิ่งที่คุณเห็นในคลิปเนี่ยคือให้หมดเลยนะครับมีงานโซฟา มีเฟอร์นิเจอร์นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ถัดมานะครับก็จะเลี้ยวมาทางขวาตรงจุดนี้ ตรงนี้เนี่ยจะมี 2 ส่วนนะคือส่วนของห้องครัวนะครับแล้วก็อีกหนึ่งห้องเนี่ยก็คือ เรียกว่าเป็นห้องอเนกประสงค์นะฮะคือห้องนี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยมันคือห้องโล่งๆเลย แต่ว่าเราทำฉากกั้นนะครับทำประตูอลูมิเนียมกั้นเอาไว้นะฮะสามารถปรับเป็นห้องทำงานก็ได้นะฮะห้องพักผ่อนห้องดูหนังหรือห้องนอนก็ได้นะครับถ้าจะปรับจริงๆนะฮะตัวห้องนี้หรือปรับเป็นห้องรับประทานอาหารก็ได้นะสามารถเอาโต๊ะกินข้าวเนี่ยมาวางตรงจุดนี้ได้ก็เพิ่มนะครับฟังก์ชันของห้องครัวนะครับตรงจุดห้องครัวตรงนี้ก็จะเป็นจุดห้องครัวไทยภายในบ้านนะครับมีเครื่องใช้ไฟฟ้าเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็มีโต๊ะกินข้าวแบบ4ที่นั่งเอาไว้ให้นะครับแต่โต๊ะนี้ผมบอกแล้วนะว่าถ้าคุณอยากใช้ห้องครัวให้มันมีขนาดกว้างขวางขึ้น คุณสามารถไปปรับนะครับตรงห้องเมื่อสักครู่นี้เป็นห้องรับประทานอาหารได้เลยนะครับ ออกมาจากห้องครัวทางด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นส่วนของด้านหลังบ้านนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ทำหลังคานะครับกั้นเอาไว้ได้เลย ก็จะเป็นส่วนของโซนซักล้างด้วยนะครับ คุณสามารถทำโซนซักล้างบริเวณได้นะครับ หรือโซนห้องเก็บของเล็กๆ ตรงจุดนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูบริเวณของห้องนอนนะครับ ภายในบ้านกัน ห้องนอนแรกนะครับก็จะเป็นห้องนอนใหญ่สุดนะครับ หรือห้องนอน master นะฮะตรงนี้ก็ได้ลงพวก loose เฟอร์นิเจอร์นะครับเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเอาไว้ให้แล้วนะ ก็เป็นเตียง king size ตู้เสื้อผ้านะครับ ก็พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะฮะ ภายในห้องนอนนี้นะครับก็จะมีส่วนของห้องน้ำภายในตัวนะครับ เอาไว้ให้เรียบร้อยนะฮะติดเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เอาไว้ให้เสร็จสรรพครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นอีก 2 ห้องนอนที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นห้องนอนรองนะครับ ห้องนอนเล็กทั้ง 2 ห้องนะครับ ห้องนอนนี้นะครับก็จะมีขนาดนะฮะพอเหมาะนะครับ ลงเตียง king size หรือโครงเตียง 5 ฟุตได้นะครับ layout เขาอยู่ทางด้านหลังบ้านนะ แล้วก็อยู่ทางด้านข้างๆบ้านนั่นเองครับ ในห้องนี้นะฮะจะมีห้องน้ำภายในตัวไว้ให้ด้วยนะครับ โอ้ถือว่าเป็นบ้านชั้นเดียวที่มีให้ 3 ห้องน้ำแล้วก็มีห้องน้ำภายในตัวถึง 2 ห้องเลยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะฮะ layout จะเท่ากับห้องเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ แต่ว่าห้องนี้เนี่ยจะไม่ได้มีในส่วนของห้องน้ำภายในตัวนะครับ ถัดมาก็จะเป็นส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือส่วนของห้องน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำของห้องนอนที่ 3 แล้วก็ห้องน้ำแขกนะครับ ห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันนั่นเองครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจตัวบ้านดูบ้านแล้วอยากมาดูตัวจริง อยากนัดดู location เพิ่มเติมก็สามารถติดต่อทีมงานเซลล์ฝ่ายขายของเราตามเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้ได้ตลอดเลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ Chiangmai Love Home ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนครับ สวัสดีครับ